มีผู้ถามมาอีกว่าป่วยตายนี่หมดกรรมไหมครับ จะว่าเหมือนกับคนไงถ้าข้าพเจ้าถามกลับว่าถ้าเราหิวข้าวนะเรากินไปคำนึง มันจะอิ่มท้องไหม มันก็อิ่มไปคำนึง แต่ถ้าว่าปริมาณท้องเราบรรจุได้10 คำเนี่ยถึงจะอิ่มแท้ๆแล้วกินคำหนึ่งแล้วก็อิ่มคำกิน2 คำก็อิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งอิ่มจริงๆคือ10 คำ อันนี้เราป่วยตายเนี่ยบางทีเนี่ยเราป่วยแล้วตายเนี่ยบางทีมันมาผลจากวิบาก ไอ้กรรมปาณาติบาตเนี่ยทำให้เราต้องป่วย นะมันกัดก่อนกันไปเรื่อยๆเราอาจจะเคยทำปาณาปฏิบาตสัตว์เล็กๆมันก็มากัดก่อนเราเราทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นเราทำให้เขาตายแล้วก็ ถ้าเป็นสัตว์เล็กสัตว์อะไรเนี่ยมันก็อานิสงส์มันก็ไอ้ผลแห่งบาป วิบากที่มันส่งผลมามันก็เบาดูเบาหน่อยอันนี้ตามหลักตามตำราก็นะมดแมง อะไรแต่มีอะไรแต่เป็นสัตว์ใหญ่ก็หนักหน่อยนึง ทำให้เราป่วยรุนแรงอย่างกระทั่งเราสังขารขันธ์ห้าเรารับไม่ไหวก็แบกรับไม่ไหวก็ต้องตายคือทนไม่ไหว <laughs> สิ้นสุดความอดทน ก็เลยต้องปล่อยวางสังขารนี้ไป เราเคยทำเขาตายเนี่ยคราวนี้เขาทำกลับคืนเรา กรรมมันแสดงผลออกมาทำให้ร่างกายเราแบกรับจนกระทั่ง นะไม่ไหวแล้วก็ตาย ถ้าตายอย่างรวดเร็วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเนื่องจากเราทำกรรมแรงเกินไปมันก็กรรมมันก็มาแรง แต่ก็นี้ว่าไอ้ที่เราป่วยตายเนี่ยเราทำกรรมเนี่ยไอ้สัตว์สมมติว่าเป็นสัตว์เล็กเนี่ย กรรมมันมากระทบกระเทือนเราเนี่ยแต่ร่างกายเราพยายามต้านไหว จนกระทั่งในที่สุดแล้วเราต้านไม่ไหวมันก็เลยตาย ก็เรียกว่าตายไปชั่วขณะหนึ่ง นะ แต่ก็นี้จะหมดกรรมหรือไม่หมดกรรมโดยส่วนใหญ่ เลยนะก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก นะมันก็ค่อยๆหมดไปทีละนิดทีละหน่อย นะเหมือนที่ข้าพเจ้าว่ากินไปช้อนหนึ่งมันก็อิ่มอย่างน้อยก็พอกระเพาะเราก็มี อาหารอยู่ได้แล้วต้องกิน10 ช้อนเนี่ย10 คำเข้าไปละมันถึงจะอิ่มจริง นะไอ้นี่ก็เหมือนกันเราชดใช้เขา ค่อยๆป่วยตายเกิดชาติใหม่เราก็มาเป็นอย่างเงี้ยป่วยตายไปเรื่อยๆอย่างที่เขาบอกว่า <laughs> ไอ้แพะตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ดีใจมันจะโดนฆ่าตายไอ้คนที่เขาบูชา นะเขาเรียกว่าอะไรนะทำบูชายัญน่ะ เอาแพะมาเพื่อที่จะฆ่า บูชากับเทพเจ้าของเขา แพะมันก็ดีใจที่มันจะตายไอ้คนที่จะเอามาบูชายันก็สงสัย แพะก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเคยฆ่าอย่างที่ท่านฆ่ามาแล้วเคยบูชามาแล้ว ชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้วชาติที่500นะ ผมก็จะได้ไปเกิดใหม่สักทีหนึ่งไม่ต้องมาถูกฆ่าจะได้หมดกรรมแต่ท่านเนี่ยกำลังฆ่า ท่านกำลังสร้างกรรมอยู่ ไอ้ผลกรรมเนี่ยมันท่านกำลังทำใหม่อยู่แต่ผมนี่ ชดใช้กรรมชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้ว ในการฆ่า ผลในการฆ่าสมัยก่อนอย่างที่ท่านทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็ลองพิจารณาดูนะเรื่องของ กรรมและก็ผลของกรรม ที่ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกคนเคยทำเคยผ่านมาทั้งดีทั้งชั่วทั้งเฉยๆอะไรเนี่ย นะครับแล้วก็เรามีกรรมเป็นทายาทเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมสโกมหิกัมมทายาโตกัมมะ โยนีกัมมะพันธุปฏิสารโน ใครทำกรรมได้ไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ตนจะต้องเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป